ลงไม่ได้ไม่แบบ เดี๋ยวก็ ได้แน่อยู่เยียบ ไหนได้อยู่นี่ครับ คลิปนี้นะจิ๊บเตียจัดยาวถึงบ้านเลยนะ เออเนี่ยครับ เออดูครับ นี่เลยการแบบนี้ กับเพื่อนอยู่เนี่ย ครับครับ เออ เออ ไม่รู้ว่าเขากลับบ้านไม่ได้แล้วครับนี่การแบบนี้กลับบ้านไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้เพื่อการแบบนี้กลับมาถึงแล้ว เมื่อกี้มาไม่ถึงแล้วมามั่วเลยคิดดูดิ ไม่รู้ว่าเขาว่าอะไรไม่รู้ครับ ดูนะดูดิมาหน่อยแน่ดิครับเห็นแต่หัว
ไหนอีก จะล้อกับ ป่ามา
แล้วเราต้องตั้ง กล้องเริ่มถึงแล้วก็แก้กู ดูต่อ ดูการแบบวิ่งมาไปเที่ยวอะไรไม่รู้ว่า ขับอีเวฟมาครับอีเวฟ120มาครับ อีเวฟครับ อีเวฟ120ครับดูค่ะวิ่งป่ามาครับ เนี่ยดูข้างหน้ามั่งดูข้างนี้มันก็เบื่อนะครับคลิปนี้ก็ลงก่อนนะครับเพื่ออีกคลิปนั้นเดี๋ยวลงทีหลังครับ ใครแหละ ไม่รู้ <laughs> นี่ ดูบ้านหนึ่งเอ้ย ไปเอาถ้าดูอย่ามาขับแรงสิถ้าต้องขับแรงก็กล้ามันสิ ถ้าลมมันก็เลยแบบอ่ะ <laughs> นี่ที่สวยครับ ตรงนี้ตอนนี้ก็สวยมากครับพี่น้อง วิวยอดวิวครับ วิวครับอันนี้บ้านตรงหนิงครับเฮียหนิงครับ
เย่เออ
<laughs> เฮียหนิง
กูไม่ใช่ทีพิงนะ
ฮะ
กูไม่ใช่ทีพิงนะ
แล้วกับวิ่งไม่ได้เลย
เออ
โอเคไงเราตั้งไปเจอที่บ้านเลยกันดู เด็กเมื่อกี้เห็นเด็กอยู่ตรงนี้เต็มเลย ไม่อยู่ครับ วิ ตายอ่ะ ดีครับคุณสุครับได้
เนี่ย
เลิศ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 เดินเลยเลิศเลิศ ดูกลัวพี่น้องกับเบื่อเลยดูเป็นสักพักครับ แต่คลิปมันก็ยาวนะครับพี่น้อง ว่างใครเนี่ย ว่างใครไม่เลอะ ได้เลย ดูครับกับป้าแท็กซี่ไปเก็บดูแม่ป้าหนูขับรถช้านะครับพี่น้อง ขับช้ามากครับมาถึงบ้านตาเผือกครับ มาจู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  โอเคนะครับเอ้ย
หนูหนูหนู หน่อยแน่
ไหนแน่
อันไหนแน่ อันไหนแน่อันไหนแน่อันไหน อันไหนแน่อันไหน หยอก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  ตีแขนตีขาใหญ่เลย
โอเครับกัน ถึงบ้านกับอัปเดตแก้ถึงละตอนนี้ถึงบ้านตาดำนี่ดำเก็บของเก่าครับนี่ดำเก็บของเก่าตาดำครับเสียลินครับ <laughs> รับเก็บของเก่าครับ
เอาลง
ไม่เอา
เดี๋ยวกูมารับ
ไม่
เดี๋ยวกูวนมาอีกรอบ
ไม่เอา
เอา เดี๋ยวกูวนมาอีกรอบ
บ้าไปไหนอะ
เดี๋ยวกูลงวนมาอีกรอบ ไอ้ผ้าตกสิ
ฮะ
ทางนี้ผ้าตก
แล้วก็ต้องไปไหนล่ะ ต้องได้กลับบ้านไหม
เดี๋ยววนมารับ
ก็ดูการ ลาวิ่งมารับสักตีหลักหกครับ
เป็นไงเป็นไง ฮะ รถวิ่งอยู่เนี่ยเป็นไง
เนี่ยถึงวางเข้าบ้านแล้ว นี่บ้านยายชีครับ โอเคนะครับคลิปนี้ช่างเตือนขอจบเพียงแค่นี้ครับถึงรถมาครับมากระโดดนะครับ